สวัสดี ฉันชื่อฮอลลี่ ฉันอายุ สิบเจ็ด ปี คุณเคยกังวลกับรูปลักษณ์ภายนอกของคุณที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานความสวยงามหรือเปล่า จมูกที่บิดเบี้ยว หูกาง ผอมเกินไป หรือว่าอ้วน แล้วถ้าความผิดปกตินั้นทำให้คุณไม่สามารถมีชีวิตที่ปกติได้ล่ะ ปัญหาของฉันก็คือขนาดของหน้าอกที่แทบจะไม่มีเลยนี่แหละ ดูส่วนที่เหลือของวิดีโอนี้แล้วคุณจะเห็นถึงความยากลำบากที่คุณต้องเผชิญตอนที่คุณไม่มีหน้าอก ถ้ามองจากภายนอกแล้ว ดูเหมือนว่าฉันจะมีชีวิตที่อยู่ในอุดมคติ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ ฉันมีพี่ชายที่สนิทกันเหมือนเพื่อน ฉันเรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีเกียรติ และฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีก แต่มีหนึ่งปัญหาที่ขังชีวิตของฉันเอาไว้ ฉันอายุ สิบเจ็ด แล้ว แต่ยังไม่มีหน้าอก ไม่มี ไม่มีเลย ฉันบอกไว้ตรงนี้เลย การที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีหน้าอก มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก ขณะที่เพื่อนๆในห้องกำลังทำคะแนนให้พวกผู้ชายมองมาที่พวกเขา แต่กลับไม่มีใครสนใจฉันเลย โดยเฉพาะเขา ไมค์ เด็กผู้ชายอายุ สิบเก้า ที่เจ๋งที่สุดในโรงเรียน ผู้หญิงทุกคนฝันที่จะไปเดทกับเขา แต่เขาสนใจแต่เรื่องมอเตอร์ไซค์ ฉันก็เลยฝันว่าฉันจะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน บางทีมันอาจจะทำให้ฉันได้เข้าใกล้เขา ฉันรู้มาว่าไมค์จะมีปาร์ตี้วันเสาร์นี้ เขาจะต้องโดดเด่นอยู่บนฟลอร์เต้นรำ ส่วนฉันก็จะยืนอยู่ข้างกำแพง เหมือนเคยๆ ฉันควรจะทำอะไรที่งานปาร์ตี้ดีล่ะ ใครจะอยากไปไหนกับฉันกัน ในเมื่อมีผู้หญิงมากมาย อกบึ้มบึ้ม ก้นใหญ่ๆ รายล้อมไปทั่ว พวกเธออยู่ทุกๆที่ บนถนน ในแมกกาซีน บนโซเชียล ทุกที่ คุณเคยสังเกตไหมว่า เทรนด์แฟชั่นกำลังจะทำให้คนเราสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองไป เพราะอย่างนั้น ฉันก็เลยพยายามไม่ดูแมกกาซีน ฉันอยากจะแขวนคอตัวเองทันที หรือไม่ก็ไปบวชซะ เหตุผลเพียงแค่ขนาดของหน้าอกนี่แหละ ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไปที่งานปาร์ตี้ และถ้ายังไม่มีใครสนใจฉัน ฉันจะไม่กลับไปพูดเรื่องการคุยกับผู้ชายอีกเลย วันต่อมาฉันก็เลยออกไปหาซื้อเสื้อผ้า แล้วฉันก็พบว่าถึงแม้จะเป็นชุดที่เซ็กซี่ที่สุด มันก็ยังดูแย่บนไม้กระดานอยู่ดี คนขายแนะนำให้ฉันใส่บราแบบดันทรง แต่ถึงอย่างนั้น ถ้ามันไม่มีอะไรจะให้ดัน บราพวกนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ฉันแทบจะร้องไห้ ฉันเดินโซเซออกมาจากห้องลองเสื้อผ้า และพวกฮอตชี่ก็เดินมาชนฉัน บอกว่าฉันไปขวางทางพวกเขา พวกเขายังคิดว่าฉันเป็นเด็กผู้ชาย ผู้ชายอะไร ฉันเป็นผู้หญิง คุณได้ยินไหม ผู้หญิง ที่ไม่มีหน้าอกอะ ฉันโกรธมาก คุณเคยอยากจะร้องโหยหวนออกมาด้วยความรู้สึกแค้นใจและไม่ยุติธรรมหรือเปล่า งั้นคุณก็เข้าใจฉันแล้วล่ะ ฉันพยายามจะหาทางแก้ปัญหาของฉันทางอินเทอร์เน็ต คำแนะนำพวกนั้นทำให้ฉันประสาทหลอน แต่ไม่มีทางอื่น ถ้าไม่เสริมหน้าอก ฉันก็ยังจะเป็นคนที่ไม่มีใครเอา แล้วก็ถูกมองว่าเป็นเด็กผู้ชายไปตลอดกาล แน่ละ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการทำศัลยกรรม แต่วิธีนั้นฉันต้องรอจนอายุ ยี่สิบเอ็ด ก่อน แต่ฉันต้องการหน้าอกเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ หลังจากที่ได้อ่านกระทู้หนึ่งที่ใครๆบอกว่ากะหล่ำปลีจะช่วยเพิ่มขนาดของหน้าอกได้ ฉันก็เลยกินแต่สลัดกะหล่ำปลี แต่แล้วหน้าอกของฉันก็ไม่เห็นจะใหญ่ขึ้นเลย แถมมันยังทำให้ฉันปวดท้องด้วย ฉันไม่หยุดอยู่แค่นั้น แล้วก็หันมาลองอย่างอื่นแทน น้ำผึ้ง จากคำพูดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในกระทู้ ฉันละเลงมันลงบนหน้าอกของฉัน ขณะที่ฉันยืนโป๊อยู่ในห้องน้ำ อเล็กซ์ก็อยากจะเข้ามาสระผม เขาก็เลยเจอฉันช่วงกำลังทดลองน้ำผึ้งนั่น แล้วเขาก็ล้อฉันว่าฉันเป็นผึ้ง โอ๊ย ทำไมฉันรู้สึกว่าตัวเองพิลึกอย่างนี้เนี่ย ไม่มีอะไรช่วยฉันได้เลยเหรอ แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ฉันตัดสินใจใช้สำลียัดลงไปในบรา ยัดถุงเท้าลงไปเนี่ยนะ ฉันดูตัวเองในกระจก แล้วก็ปล่อยโฮออกมาด้วยความคับแค้นใจและสิ้นหวัง โธ่ ใครจะมามองผู้หญิงที่ยัดถุงเท้าลงไปในบรากันล่ะ ฉันไม่ได้สังเกตเห็นอเล็กซ์ตอนที่เขาเข้ามาในห้องเลย มันดีสำหรับเขาแล้วล่ะ ที่วันๆเขาจะออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ให้ผู้หญิงมาซ้อนท้าย และเขาก็มักจะไปเที่ยวกับไมค์บ่อยๆ ฉันคงดูน่าสงสารมาก เพราะแม้แต่พี่ชายฉันผู้ไม่เคยแยแสอะไรในโลกยังพยายามจะปลอบฉัน ฉันก็เลยเล่าทุกอย่างให้อเล็กซ์ฟัง ไม่ว่าจะเป็นความซับซ้อนของฉัน เรื่องกะหล่ำปลี คู่แข่งอกสะบึ้ม แล้วก็ไมค์ อเล็กซ์ปลอบฉันเท่าที่จะทำได้ เขาบอกว่าพวกผู้ชายไม่ได้ให้ความใส่ใจไปที่หน้าอกของผู้หญิงหรอก สิ่งสำคัญคือความดี ความเอาใจใส่ แล้วก็ความซื่อสัตย์ รูปลักษณ์ภายนอกเป็นแค่สิ่งที่รองลงมา พวกผู้ชายเจอกับพวกผู้หญิงหน้าอกใหญ่ๆเฉพาะเรื่องเซ็กส์เท่านั้น ถึงยังไงพวกเขาก็จะแต่งงานกับผู้หญิงที่ดีแล้วก็ไว้ใจได้ ฉันเชื่อพี่ ตัดสินใจส่งข้อความหาไมค์ แต่ทันทีที่ฉันเห็นรูปโปรไฟล์ของเขาบนโซเชียล ฉันก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะโมโหอีกครั้ง รูปนั่นเป็นรูปที่เขากำลังกอดกับผู้หญิงคนหนึ่ง ความดี ความเอาใจใส่อย่างนั้นเหรอ ผู้ชายพวกนี้ก็ยังชอบผู้หญิงอกสะบึ้มอยู่ดี ฉันกลับไปที่อินเทอร์เน็ต ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อเพิ่มขนาดหน้าอกของฉัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และเหมือนว่าใครบางคนได้ยินเสียงร้องขอของฉัน ฉันไปเจอเว็บเว็บหนึ่ง เขาขายครีมเพิ่มขนาดหน้าอก คุณเคยเต็มใจจะทำทุกอย่างเพื่อความฝันของคุณไหม ฉันเคย ฉันกดสั่งซื้อมันก่อนที่จะอ่านวิธีใช้มันจบซะอีก ใช้เงินที่เก็บไว้เพื่อซื้อมอเตอร์ไซค์มาจ่ายมัน มันไม่ง่ายนักหรอกที่จะล้มเลิกความฝันที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์นั่น แต่หน้าอกของฉันสำคัญกว่า พอฉันได้ครีมมา ฉันก็ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ ฉันไม่อยากให้อเล็กซ์จับได้อีก พอฉันทาครีมลงไป ฉันก็รอที่จะเห็นผลของมันทันที แล้วมันก็เห็นผล แต่ไม่ใช่ผลที่ฉันต้องการ ฉันรู้สึกแย่ตลอดวัน ผื่นขึ้นทั่วหน้าอกฉันไปหมด ฉันรู้สึกเวียนหัวมาก แทบจะลุกจากเตียงไม่ไหว ฉันตัดสินใจลองทาครีมนั่นอีกครั้ง บางทีรอบแรกมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้ หนึ่งชั่วโมงต่อมาฉันก็รู้สึกแย่ลง หน้าอกฉันแสบแล้วก็ปวดไปหมด ฉันจำได้แค่ว่าพี่ชายฉันตื่นตกใจมาก เขาก็เลยเรียกรถพยาบาลมา ฉันถูกส่งโรงพยาบาลด้วยอาการแพ้อย่างรุนแรง หมอบอกว่าถ้ายังลองครีมนั่นไปเรื่อยๆ ฉันจะเจอกับปัญหาสุขภาพอย่างร้ายแรง ในตอนเช้าอเล็กซ์มาหาฉันที่ห้อง เขาดุฉันเหมือนฉันเป็นเด็กๆ ฉันละอายใจมาก ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันเกือบจะทำร้ายตัวเอง ฉันนอนโรงพยาบาลอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับบ้าน ฉันนั่งอยู่บนเตียงครึ่งค่อนวันด้วยหน้าตาไม่สบอารมณ์ พี่ชายของฉันตัดสินใจเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่า ไมค์มาเยี่ยมฉัน อะไรนะ พี่พูดว่าอะไรนะ พอพี่ชายของฉันเล่าให้เขาฟังว่าทำไมฉันถึงเข้าโรงพยาบาล ไมค์ก็เข้าใจทันที ขณะที่ฉันกำลังเขินอาย ดึงผ้าห่มขึ้นมาถึงคาง ไมค์ก็มองไปที่ภาพวาดของฉัน ฝันร้ายชัดๆ รูปวาดของเขาเต็มห้องฉันไปหมด ไมค์จะต้องช็อกไปอีกหลายวันแน่ๆ แต่เขาทำให้ฉันเซอร์ไพรส์ เขาให้กำลังใจฉัน มันกลายเป็นว่าตอนที่ฉันอยู่โรงพยาบาล ไมค์มาหาอเล็กซ์ แล้วก็เห็นรูปพวกนั้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว และตอนนั้นแหละที่อเล็กซ์เล่าให้ไมค์ฟัง ฉันอยากจะมุดดินหนี ความลับของฉันถูกเปิดเผยแล้ว แน่ละที่ตอนแรกเขามีช็อกไปบ้าง แต่เขาก็ไม่ได้หัวเราะเยาะฉัน เขาบอกว่าเคทลูกพี่ลูกน้องเขากลับมีปัญหาที่ตรงกันข้าม หน้าอกที่ใหญ่โตเป็นอุปสรรคกับชีวิตของเธอ ใช่แล้ว เธอคือผู้หญิงที่ฉันเห็นในรูปแล้วก็ทำให้ฉันโมโห มันกลายเป็นว่าเคทเจอปัญหาการเลือกซื้อเสื้อผ้าและชุดชั้นใน แล้วเธอก็ไม่สามารถนอนคว่ำได้ ฉันก็เลยกลายเป็นคนโชคดีในบางอย่าง ไมค์แนะนำว่าฉันกับเคทน่าจะเจอกันบ้าง เพราะเขาเชื่อว่าการได้คุยกับเคทน่าจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น พอใจฉันหรือยัง แน่สิ ตอนนี้ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการแล้ว ถึงมันจะไม่ใช่อีกทางหนึ่งก็เถอะ และฉันก็ไม่ต้องปิดบังอะไรอีก ฉันยังหวังว่าฉันกับไมค์จะได้อยู่ด้วยกัน แต่โชคร้าย ฉันไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อกับเขา เราคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เขาขอบคุณในความรู้สึกดีๆของฉัน แต่เขายังไม่พร้อมที่จะมีใครตอนนี้ พวกเราตัดสินใจว่าเราจะเป็นเพื่อนกันไปก่อน แต่ฉันไม่เสียใจหรอกนะ เป็นเพราะเขาฉันถึงได้เพื่อนรักมาคนหนึ่ง เคท เธอเล่าให้ฉันฟังอย่างไม่อายเลยว่าตอนที่เธอเป็นวัยรุ่น เธออายหน้าอกที่โตเกินวัยของเธอมาก แม้กระทั่งตอนนี้เธอยังอยากจะมีหน้าอกแบนๆแบบฉันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาซื้อชุดชั้นใน ฉันรู้แล้วว่าเด็กผู้หญิงแต่ละคนมีพัฒนาการที่ต่างกัน บางคนผอม บางคนอ้วน บางคนมีหัวใจที่บริสุทธิ์ บางคนอย่างฉันไง ไม่มีใครมีรูปร่างที่ perfect หรอก ใครๆก็ฝันอยากจะเปลี่ยนตัวเองกันทั้งนั้น ฉันรู้แล้วว่าไม่มีอะไรทำให้พวกผู้หญิงอย่างเราพอใจได้หรอก ฉันก็เลยเลิกที่จะบ่นต่อไป ถ้าคุณชอบเรื่องของฉัน ช่วยกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์กันเข้ามา ว่าคุณกำลังต่อสู้กับความยุ่งยากอะไรอยู่ บางทีเราอาจจะได้เขียนเรื่องราวของคุณ เป็นตัวของตัวเองกันเถอะ
ผมแมทคนดังจาก TikTok และผมจะมาทำตามคำขอของคอมเมนต์ในวันนี้ Stardog สิบเอ็ด เขียนมาบอกว่าผมควรจะแต่งงานกับสาวอกตูมคนแรกที่ผมเจอ โธ่ผมนึกว่าจะได้ทำอะไรเก้อๆซะอีก แต่นี่มันฝันไปชัดๆ แต่ผมก็รับคำท้า ขอบคุณสำหรับ challenge นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่สองที่ผมติดอันดับ top ของ TikTok ผมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มจะมีโฆษณาเข้ามาเรื่อยๆเช่นกัน ผมกำลังเก็บเงินซื้อรถคันใหม่อยู่ ดังนั้นผมจะรับทุกคำท้า ผมออกมา stream ข้างนอกแล้วผมก็สนุกมากๆ จู่ๆ ก็มีสาวไร้บ้านคนหนึ่งตะโกนว่า ผมเดินไปเดินมาถ่ายนู่นถ่ายนี่ทำไม ผมหันกล้องไปหาเธอทันทีหล่อนต้องบ้าแน่ๆ วิดีโอนี้ต้องฮิตใน TikTok อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ จู่ๆ ผู้ติดตามผมก็ถาโถมเข้ามาด้วยคอมเมนต์มากมาย เธอมีหน้าอกขนาดใหญ่ และเธอเป็นคนแรกที่ผมเจอที่ข้างนอกนี้ ซึ่งหมายความว่าก่อนนะ ผมยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อรถคันใหม่ ยังไม่ทันได้ปิด stream ผมก็คุกเข่าลง หยิบเงินมาจากกระเป๋านิดหน่อย หล่อนรีบคว้าเงิน และพอหล่อนเห็นว่าผมหันกล้องไปหาเธอ เธอก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปทันที ผมรีบวิ่งตามเธอไป ขอโทษที่หันกล้องใส่ ผมต้องตื้อขอเธอแต่งงาน เรามาถึงใต้สะพานซึ่งเป็นแคมป์ของคนไร้บ้าน ที่ทั้งสกปรกและเหม็นหึง น่าขยะแขยงมาก ผมอยากจะรีบวิ่งกลับบ้านไปอาบน้ำจริงๆ สาวไร้บ้านโกรธมากที่ผมไล่ตามเธอ แถมผมยังถือกล้องอีกด้วย เธอสั่งให้ผมปิดกล้องโดยทันที ผมแกล้งทำเป็นปิดกล้อง แต่ก็ยังอัดภาพต่อ ที่นี่มันกองขยะชัดๆ กลุ่มคนไร้บ้านนั่งอยู่รอบกองไฟกำลังทอดอะไรสักอย่าง ผมเข้าไปดูใกล้ๆ จึงเห็นสิ่งที่พวกเขาคนหนึ่งกำลังกินอยู่ นั่นมันหนูนี่นา ผมเกือบจะอ้วก แต่ผมต้องเก็บภาพให้ผู้ติดตามดูอย่างละเอียด ผมก้มตัวลง เริ่มถ่ายอาหารกลางวันของคนไร้บ้าน สาวไร้บ้านคนนั้นสังเกตเห็นว่าผมยังถ่ายวิดีโออยู่ เธอแสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด เธอพยักหน้าให้กับเพื่อนของเธอ พวกเขาเข้ามาล้อมผมไว้ ผมกลัวมากๆ แต่ผมก็ยังไม่หยุด stream แต่ทุกอย่างเปล่าประโยชน์ วินาทีต่อมา พวกเขาล้อมผมเอาไว้ และเริ่มฉีกเสื้อผ้าผมออก ผมหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด แต่วินาทีสุดท้ายสาวไร้บ้านฉกเอามือถือของผมไปได้ เวรเอ้ย ด้วยความกลัวผมรีบวิ่งกลับบ้าน โดยมีแค่กางเกงในตัวเดียวกับถุงเท้า และรีบเปิดโน้ตบุ๊กเพื่อบล็อก account ของผมทันที ผู้ติดตามเริ่มถามว่าเมื่อไหร่จะเริ่ม stream ครั้งต่อไปกัน เมื่อไหร่จะ stream งั้นเหรอ ผมก็ใจว่าผมต้องขอสาวไร้บ้านคนนั้นแต่งงาน แต่ผมจะทำยังไงกันอะไม่มีทางที่ผมจะทำอย่างนั้นได้แน่นอน ผมครุ่นคิดจนกระทั่งผ่านไปสองสามวันกลายเป็นว่าวิดีโอนั้นกลายเป็นไวรัลไปแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าผมจะต้องทำอีก นี่ไม่ใช่แค่จะได้ซื้อรถนะ แต่คงซื้อบ้านได้อีกด้วยแน่ๆ ผมเริ่มมีไอเดียเข้ามาในหัวมากมาย ว่าจะขอผู้หญิงคนนั้นเข้ามาร่วมคำท้า TikTok ของผม ผมจะต้องล่อเธอให้มาที่บ้านเพื่อจัด stream ครั้งใหญ่ ผมเริ่มคิดเอาละ ยังไงเธอก็เป็นผู้หญิงนี่นะ และผู้หญิงทุกคนต้องชอบเรื่องโรแมนติกอย่างแน่นอน ผมสวมใส่สูท หยิบกีตาร์ และไปหา คู่หมั้นของผม ผมรู้สึกว่าตัวเองปัญญาอ่อนจริงๆ สาวไร้บ้านนั่งอยู่ที่เดิมที่ผมเจอหล่อน ผมขยับไปใกล้ๆ เอาชนะความขยะแขยงในใจ แล้วเริ่มเล่นกีตาร์ ผมอยากจะแต่งเพลงให้กับเธอ แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าผมยังไม่รู้จักชื่อของเธอเลย เธอตอบมาอย่างขำๆว่า นิโค จู่ๆก็มีคนเรียกชื่อผม ผมหันไปเห็นหนึ่งในผู้ติดตามของผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนน เขาถามผมอย่างกลางๆว่าผมทนกลิ่นแฟนผมได้ยังไง ผมโม้ว่าผมเคยอยู่บ้านแถวๆที่ทิ้งขยะสมัยที่เป็นเด็กและคุ้นชินกับกลิ่นนี้ดี แต่เวรเอ้ยนิโคอยู่ใกล้ๆ เธอได้ยินทุกอย่าง สาวไร้บ้านเบิร์นหน้าหนีและเดินหนีไปอย่างเงียบๆ แล้วก็ด่าผมว่าผมมันชั่วสิ้นดี และบอกว่าไม่เคยเห็นคนแบบผมแม้แต่ในกลุ่มคนไร้บ้านด้วยกันก็ตาม ผมรู้ตัวว่าผมทำพลาดครั้งใหญ่ ชื่อเสียงของผมต้องตกลงแน่ๆ ผมกำลังจะกลับ จู่ๆ ผมก็นึกได้ว่ามือถือของผมที่สาวไร้บ้านดูเหมือนว่าจะร่วงลงมาจากกระเป๋าขาดๆของเธอ อย่างน้อยก็มีอะไรดีๆบ้างแล้วนะ พอมาถึงบ้าน ผมรีบชาร์จมือถือ และตรวจสอบการแจ้งเตือนโดยทันที ผู้ติดตามนึกว่าผมจะล้มเลิก พวกเขาจึงแห่กัน unfollow ผมกัน ถ้าผมไม่ stream ต่อ ลืมเรื่องบ้านและชื่อเสียงของผมไปได้เลย เวรเอ้ย ผมต้องแก้หน้ากับสาวคนนั้น เพื่อที่จะมีโอกาสได้ถ่ายเธออีกครั้ง แต่ผมยังไม่มีแผนเลย ผมตัดสินใจไปขอคำแนะนำจากแม่ แม่ผมดีใจมากที่ผมจะมีแฟนแล้ว ถ้าหากเธอรู้ว่าผมพูดถึงอะไรแล้วก็นะ เธอบอกว่าเธอจะทำลาซานญ่าสูตรพิเศษที่เคยชนะใจพ่อให้ และเสนอให้ชวนแฟนสาวมากินดินเนอร์อันแสนโรแมนติก เธอคงจะยกโทษให้ผม เป็นความคิดที่ดีจริงๆ แต่ผมจะชวนนิโคลมาที่บ้านได้ยังไงกัน เธอคงไม่ยอมคุยกับผมด้วยซ้ำ ขณะที่แม่กำลังทำลาซานญ่า ผมตัดสินใจไปที่ใต้สะพานอีกครั้ง และขอเธออย่างกล้าหาญ ผมซื้อพิซซ่ามาสิบกล่อง และยกให้คนไร้บ้านที่ใต้สะพาน พวกเขามองผมอย่างสงสัย คนหนึ่งถามขึ้นมาว่ามีการวางยาอะไรไว้หรือเปล่า ผมหยิบพิซซ่าขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพื่อลองกินให้ดู เป็นเรื่องที่แย่มากที่ต้องมาแชร์พิซซ่ากับคนไร้บ้านพวกนี้ แต่คนไร้บ้านทั้งหลายก็ยอมรับและเริ่มโจมตีอาหารอย่างหนักหน่วง ยกเว้นสาวไร้บ้านที่ยืนอยู่ห่างๆออกไป ผมเดินไปหาเธอและบอกเธอว่าเราจะมีดินเนอร์สุดพิเศษที่บ้านของผม เธอตกใจมากๆ และถามผมว่าล้อเล่นหรือเปล่าไม่เคยมีใครชวนเธอไปที่บ้านมาก่อน ผมเกลี้ยกล่อมเธอว่ามันเป็นเรื่องจริงและเขียนที่อยู่ของผมไว้ในกระดาษบอกว่าผมจะรอเจอเธอตอนหนึ่งทุ่มเธอประทับใจมาก แต่กลับตอบกลับมาว่าขอคิดดูก่อน ระหว่างทางกลับบ้านผม search หาวิธีชนะใจสาว หลายคนแนะนำให้วางยาโป๊ให้เธอกิน ซึ่งคือยาที่ทำให้เกิดความใคร่อย่างรุนแรงผมตัดสินใจจะลองดู ร้านขายยาใกล้ๆนั้นไม่มีขายแต่ร้านถัดมาขายยาขวดประหลาดมาให้ผมพอผมถึงบ้านผมก็สังเกตเห็นว่าแม่ของผมกำลังจะออกไปประชุมงานพอดีและเตรียมลาซานญ่าไว้ให้บนโต๊ะอาหารผมแอบหยอดยาไปสองสามหยดมันจะส่งผลกับรสชาติไหมนะ ผมลองชิมดูก็ดูปกติดีนี่นะ แต่เวลาผ่านไปนิโคก็ไม่โผล่มาผ่านไปกว่าชั่วโมงเธอคงต้องไม่มาแน่ๆผมสิ้นหวังเอามากๆจู่ๆเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นนิโคยืนอยู่หน้าบ้านของผมผมดีใจมากที่ได้เจอเธอแต่เธอก็พูดขึ้นทันทีว่าเธอคงไม่มาเหยียบที่นี่แน่ถ้าหากว่าไม่ใช่ว่าเพราะข้างนอกมันฝนตกหนักแล้วก็นะและผมก็เริ่มคิดว่าความรู้สึกที่ไม่มีข้าวกินหรือที่นอนที่ไม่มีหนูวิ่งไปวิ่งมามันเป็นยังไงกันจู่ๆผมก็รู้สึกแย่กับตัวเองที่พยายามจะใช้เธอเพื่อเรียกยอดวิว ผมเช็คมือถือแทบจะตลอดเวลาตอนแรกผู้ติดตามของผมดีใจมากที่ผมเริ่มสตรีมลับที่ชื่อว่าสาวไร้บ้านมาที่บ้านผมแต่จากนั้นพวกเขาก็เริ่มคอมเมนต์มาว่าการนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไปพวกเขาเริ่มเลิกดูกันไปผมเกิดอาการแพนิคผมต้องกู้สถานการณ์จู่ๆผมก็ตัดสินใจจูบนิโคผมหลับตาปี๋เพราะผมไม่สามารถปิดจมูกได้ระหว่างนั้นผมคว้าเธอมาและหอมที่แก้มของเธอนิโคตกใจมาก แปลกมากผมไม่รู้สึกขยะแขยงเลยสักนิด เว้นละหรือว่าจะเป็นเพราะยาโป๊เล่นงานเข้าให้ จู่ๆประตูก็เปิดแม่ของผมยืนอยู่ที่หน้าประตูซวยและผมไม่ได้ยินเสียงแม่มาเลยสักนิด แม่ที่ตื่นกลัวเริ่มตะโกนไล่นิโคออกไป แม่ผมตะโกนว่าถ้าอยากมีเพื่อนเป็นคนไร้บ้านแล้วก็ก็ไปนอนที่ถนนเลยไปสิ่งสำคัญของผมก็คือต้องมีที่ชาร์จมือถือบางทีผมอาจจะทำเงินได้มากกว่านี้ก็ได้นะถ้าทำอย่างนั้นผมเดินออกมาจากอพาร์ตเมนต์ด้วยความมั่นใจพร้อมกับจับมือนิโคนิโคดูเป็นห่วงผมเธอบอกให้ไปคืนดีกับแม่เสียเพราะครอบครัวต้องมาก่อนเสมอ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแต่ผมตัดสินใจที่จะหยุดการสตรีมไปเงียบๆมีคนคอมเมนต์เข้ามามากมายว่าจูบยายเหม็นนั่นเป็นยังไงบ้างล่ะเธอสะอาดหรือเปล่า นิโคเห็นคอมเมนต์ทั้งหมดนั้นเธอถอยห่างออกมาจากผมด้วยความโมโหและตะโกนใส่ผมว่าเธออุตส่าห์เชื่อใจผมแต่ผมดันหลอกใช้เธอเพื่อความสนุกแต่ผมไม่โกรธเธอเลยสักนิดเพราะเธอกำลังป่วยมากและเธอจะตายเร็วๆนี้ว่ายังไงนะผมไม่ทันได้ถามว่าเธอหมายความว่ายังไงนิโคก็รีบวิ่งหนีไปผมรู้สึกผิดมากผมรู้สึกว่าตัวเองมันเป็นคนที่แย่จริงๆผมสนใจแต่เรื่องรถ เหนือกว่าความรู้สึกของคนคนหนึ่งเนี่ยนะ ผมตัดสินใจไปตามหานิโคเพื่อขอโทษ แต่เธอไม่ได้อยู่ที่ใต้สะพานคนไร้บ้านทั้งหลายมองผมด้วยความเกลียดชังเป็นครั้งแรกที่นิโคไม่กลับมาหากเกิดอะไรขึ้นกับเธอล่ะมันเป็นความผิดผมทั้งหมดจู่ๆผมก็นึกขึ้นได้ผมอัดวิดีโอขอให้ผู้ติดตามผมช่วยกันตามหานิโคผมไม่สนใจคำท้าหรือเรื่องรถอะไรนั่นอีกแล้วผมต้องขอโทษที่ใช้คนด้วยกันเป็นเครื่องเล่นสนุก และนี่คือข้อความแรกอะไรนะข้อความจากคลินิกศัลยกรรมพลาสติกพวกเขาเขียนมาบอกว่าจะจ่ายให้ผมถ้าผมทำได้สำเร็จ เพื่อการโฆษณาการศัลยกรรมเสริมหน้าอกโง่ๆเนี่ยนะ ทุกคนจะต้อง unfollow ผมแน่ๆถ้ารับงานนี้ไป ในที่สุดผมก็ได้รู้ตำแหน่งของเธอ นิโคลอยู่แถวทะเลสาบแห่งหนึ่ง ผมรีบวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ นิโคลนอนอยู่ที่เก้าอี้ขดตัวด้วยความเจ็บปวด เธอรู้สึกแย่มาก ผมไม่ได้เรียกรถพยาบาล เพราะมีโรงพยาบาลใกล้ๆแถวนี้พอดี ผมอุ้มนิโคลและแบกเธอไปที่นั่นทันที หมอบอกว่าเธอมีเนื้องอกในหน้าอก และมีมานานมากแล้ว เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อนำเนื้องอกออกโดยทันที แต่เธอไม่มีประกันชีวิต ผมนึกถึงเรื่องโฆษณานั่น แต่นั่นต้องเป็นจุดจบของอาชีพการงานของผมแน่ๆ ผมสร้างภาพตัวเองมาอย่างดีตลอด อีกอย่างนิโคอาจไม่เข้าใจผม มีทางเลือกอื่นอีกไหมนะ แต่หมอก็พูดขึ้นมาว่านิโคนั้นอาจจะอยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้เช้าด้วยซ้ำ ผมจึงตัดสินใจมันเป็นเพราะผมคนเดียว นิโคผมจะถ่ายวิดีโอโฆษณาบ้าๆนั่น ไม่นานคนก็เริ่มแห่กัน unfollow ผมไปกว่าพันคน ลาก่อนรถใหม่และงานของผมในฐานะบล็อกเกอร์ ผมจ่ายทุกอย่างเพื่อให้หมอเริ่มการผ่าตัดโดยทันที ผมนั่งรอที่ห้องด้านนอกอย่างลุกลี้ลุกลน นิโคต้องอยู่นอนโรงพยาบาลถึงสองอาทิตย์ ผมไปเยี่ยมเธอทุกวันและครุ่นคิดเป็นอย่างมาก เรื่องราวนี้เปลี่ยนผมไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่นิโคอาการดีขึ้น ผมจะยื่นข้อเสนอให้เธอ มาเป็นคู่หูในการทำความดี ดังนั้นอย่าลืมกด follow ให้กับ channel ใหม่ของเราสำหรับช่วยคนไร้บ้าน แน่นอนว่ามันจะทำเงินได้น้อยกว่าเดิมมาก แต่เราไม่เสียใจเลยสักนิด แต่ตอนนี้นิโคมีเงินพอที่จะเช่าห้องอยู่แล้ว โอ้ ดูเหมือนว่า Kitty Love สิบสาม เขียนมาท้าให้เราส่งอาหารร้อนๆให้กับคนไร้บ้านใต้สะพานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ ได้เลย Kitty Love ผมรับคำท้า
ฉันยืนเคาะประตูห้องน้ำมาสิบห้านาทีแล้ว เฮ้อ เขาไม่ยอมออกมาสักที ฉันได้ใส่ชุดเดรสอย่างสวย แต่ไอ้บ้องที่รีบแซงฉันเข้าห้องน้ำ เขาพยายามหนีหลังจากที่เขาเห็นฉัน เขายังมีหน้ามาด่าฉันว่าฉันไม่สวยอีก ผมเขาดูเหมือนไม่ได้สระมาเป็นเดือน พนักงานเข้ามาช่วยดูแล้วบอกฉันว่าไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลย เดฟได้ปีนหนีหน้าต่างไปแล้ว กลับถึงบ้านด้วยความรู้สึกเสียใจ ฉันไม่เข้าใจว่าฉันทำอะไรผิดไป ฉันไม่สวยพอหรอ ฉันยืนมองตัวเองหน้ากระจก เพื่อนที่โรงเรียนบอกว่าฉันโชคดีที่มีหน้าอกใหญ่และใบหน้าสวย ผู้ชายชอบรูปลักษณ์แบบนี้ แต่เดฟวิ่งหลบหนีเมื่อได้เห็นฉัน อาจจะเป็นเพราะฉันเยอะเกินไปสำหรับเขา ฉันพยายามปลอบใจตัวเอง แต่ฉันต้องหาเดทไปงานพรอมกับฉันให้ได้ มีเวลาเพียงแค่อาทิตย์ครึ่งก่อนถึงงาน ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะไปกับใคร มีเวลาไม่มากนัก ฉันเลยตัดสินใจเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในเว็บหาแฟน ยังไม่ได้ทันเปลี่ยนชุดที่ใส่ตอนโดนเทเลย เปลี่ยนรูปก่อนละกัน ในขณะที่ฉันโพสท่ากำลังจะถ่ายรูป แม่ฉันเดินเข้ามาในห้อง แม่เป็นคนที่สตริกมาก พอแม่เห็นว่าฉันทำอะไรอยู่แม่กลายเป็นบ้าไปเลย แกบ่นว่าฉันใส่ชุดโป๊เกินไป แล้วไม่ให้เกียรติครอบครัวเลยถ่ายรูปแบบนี้อะ แม่เลยเอาเสื้อคลุมจากตู้เสื้อผ้า แล้วบอกให้ฉันเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ โอเคค่ะแม่ แม่ไม่ต้องตะโกนก็ได้ หลังจากที่แม่เดินออกจากห้องฉันไป ฉันได้ข้อความจากหนุ่มคนนึง เขาชวนฉันไปออกเดท ในรูปเขาดูมั่นใจ และแน่นอนดูดีกว่าไอ้บ้านั้นที่หนีฉันไป ฉันยังมีโอกาสหาคู่เดทไปงานได้ อีกวันต่อมา ฉันตื่นเช้าเพื่อที่จะไปเลือกชุดและแต่งหน้า แต่พอเปิดตู้เสื้อผ้าเท่านั้นแหละ เสื้อผ้าหายหมดเลย แม่เอาเสื้อผ้าไปทิ้งเหรอ ฉันโกรธมาก ฉันเลยรอแม่เลิกงานเพื่อที่จะได้คำตอบ ฉันมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงก่อนเดท ฉันอับอายที่ต้องใส่ชุดคนแก่ไปเจอหนุ่มคนนั้น แต่ก็ดีกว่าไม่ใส่อะไรไปเลย ตลอดทางมีแต่คนมองฉันแปลกๆ แล้วหัวเราะใส่ด้วย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิด โจชอบเสื้อของฉัน เขาบอกว่าฉันดูดีและมีความเป็นผู้หญิงเรียบร้อย ขอบคุณนะโจ เดทกำลังไปด้วยดี แต่เขาพาฉันไปนั่งล่อไฟ ทำให้มันร้อนมาก เพราะฉันใส่เสื้อแขนยาวมา เหงื่อไหลหมดแล้ว ฉันทนไม่ไหว เลยถอดเสื้อแขนยาวออก ฉันได้ใส่เสื้อยืดบางๆ ข้างใต้เสื้อแขนยาว โจหยุดพูดทันทีและนั่งจ้องฉัน ฉันไม่ทันรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆโจก็อ้างว่าเขามีปัญหากับท่อน้ำที่บ้าน เขาจึงต้องรีบกลับ พอกลับบ้าน ฉันก็พยายามบอกตัวเองว่าฉันอาจคิดมากก็ได้ โจอาจจะมีปัญหาที่บ้านจริงๆก็ได้ ฉันเลยลองโทรหาโจเพื่อถามว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่แล้วฉันก็รู้ว่าเขาบล็อกฉัน ฉันนอนเพ้อคนเดียวในห้อง ทำไมไม่มีใครชอบฉันเลย ในขณะนั้นฉันได้รับข้อความ ฉันคิดกับตัวเองว่าต้องเป็นหนุ่มสองคนที่เทฉันแน่เลย พวกเขาคงอยากจะมาขอโทษฉัน แต่ไม่ใช่ มีหนุ่มคนใหม่ทักมา เขาชื่อทอม ฉันไม่รู้ว่าฉันอยากพาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นอีกไหม แต่ทอมดูหล่อมาก สูงและโชว์ความเป็นตัวเองสูง และชอบศึกษาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม หลายคนอาจดูไม่ออกหรอกว่าฉันชอบชีววิทยา แต่ฉันอยากเรียนแพทย์ ซึ่งทอมก็กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ ฉันอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตมหาลัยและการสอบ ฉันเลยตกลงไปเจอทอมที่ร้านกาแฟ หนึ่งวันก่อนไปเจอทอม ฉันได้เตรียมชุดที่ใส่เรียบร้อย วันก่อนที่ชุดหายไปแม่ไม่ได้เอาไปทิ้งแต่เอาผ้าไปซัก พออีกวันมาฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยตัดสินใจไปรอทอมก่อนเวลา แต่มีเรื่องบังเอิญมาก โต๊ะข้างๆคือโจคนที่บล็อกฉัน เขากำลังนั่งจีบสาวที่เขาพามา เฮ้อ ฉันเดินเข้าไปหาเขาแล้วเริ่มตะโกน เธอทำกับฉันได้ไง โจทำตัวไม่ถูก แล้วบอกว่าฉันหลอกเขา เขาชอบคนหน้าอกเล็ก แต่ในรูปฉันก็ไม่ได้แอบหน้าอกฉันเลย เขาหมายถึงอะไรอะ โจเลยหยิบโทรศัพท์มาแล้วโชว์เว็บ เอ บี ซี of Loyalty มันขึ้นโปรไฟล์ที่ใช้รูปฉัน แต่ตัดต่อรูปทำให้ฉันมีหน้าอกเล็ก ฉันงงเพราะฉันไม่เคยใช้เว็บนี้เลย โจก็พูดขึ้นมาว่าถ้าฉันหน้าอกเล็กและแต่งตัวเรียบร้อยกว่านี้ เขาคงอยู่ต่อและไม่หนีไป ฉันกำลังยืนงงอยู่ ใครสร้างโปรไฟล์แล้วเอารูปฉันไปใช้ ทุกอย่างเริ่มเรียงกันแล้ว ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้ชายหนีฉันทุกคน ฉันเลยวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำ สักพักฉันแอบมองจากในห้องน้ำแล้วเห็นว่าทอมได้มาถึงแล้ว ฉันนึกขึ้นได้ว่าทอมคงเจอฉันในเว็บเดียวกับโจ แปลว่าเขาคงหวังที่จะเจอฉันในอีกแบบ ฉันเลยพยายามก้มหลบออกจากห้องน้ำแล้วรีบหนีออกจากร้าน แล้วก็ส่งข้อความไปหาทอมว่าฉันรู้สึกไม่สบายคงไปเจอเขาไม่ได้ ฉันอารมณ์ไม่ดีเลยตอนถึงบ้าน แม่เข้ามาในห้องแล้วถามอะไรฉันสักอย่างแต่อยู่ดีๆ ฉันก็ร้องไห้ไปแล้วเล่าทั้งหมดให้แม่ฟัง ฉันไม่เคยได้นั่งเปิดใจกับแม่เลย แต่วันนี้ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันบอกแม่ว่าฉันชอบทอม แต่กลัวที่จะไปเจอเขา กลัวเขารับไม่ได้ แม่เข้ามากอดฉันแล้วคอยปลอบฉัน แม่ก็บอกฉันว่าควรใส่ชุดที่คลุมหน้าอก ฉันคิดว่าแม่พูดถูก ฉันเลยตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างที่จะทำให้หน้าอกฉันดูเล็กลง เพราะทอมคงชอบแบบนี้ หลังจากนั้นฉันรีบทักหาทอมเลย วันต่อมาฉันเอาผ้าพันแผลมาพันหน้าอกฉัน แล้วไปออกเดทกับทอม ฉันเอาเสื้อคนแก่มาใส่ด้วย ทุกอย่างกำลังราบรื่น แต่ฉันก็คอยระแวงว่าทอมจะรู้เกี่ยวกับผ้าพันแผลหรือเปล่า ทอมพยายามที่จะเข้ามากอด แต่ฉันรีบดึงตัวเองออก ทอมทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนที่จะแยกย้าย ทอมเดินเป็นเพื่อนฉันกลับบ้าน เขาบอกว่าเขามีความสุขกับคืนนี้และอยากเจอฉันอีก ฉันนั่งเพ้อฝันเกี่ยวกับทอมนานมาก เขาชอบฉันจริงๆหรอ ฉันเล่าให้แม่ฟังแล้วปรึกษากับแม่เรื่องผ้าพันแผล ฉันบอกว่าทอมเขาอาจจะไม่สนใจเรื่องหน้าอกฉันก็ได้ แต่แม่บอกว่าหน้าอกฉันมันใหญ่เกินไป ถ้าทอมเห็นเขาจะหนีทันที ฉันอึ้งกับคำพูดแม่มาก แต่ฉันไม่อยากเสียทอมไป ถ้าแม่พูดถูกล่ะ เดทที่สอง ทอมบอกว่าเขาอยากพาฉันไปเจอเพื่อนเขา ทอมพาฉันไปเจอเพื่อนที่ปาร์ตี้ แต่พอฉันถึงฉันรู้สึกว่าผ้าพันมันหลวมๆ ฉันเลยรีบวิ่งไปหาห้องน้ำ ฉันระแวงตลอดเวลา ทำให้ฉันวิ่งไปเก็บสายพันที่ห้องน้ำทุกห้านาที ฉันกำลังเก็บสายพันอยู่ในห้องน้ำ แล้วมีผู้หญิงเดินเข้ามาพอดี ซวยแล้ว ฉันทำตัวไม่ถูกเลยโกหกเขาไปว่าฉันประสบอุบัติเหตุไม่นานมา เขาทำหน้าสงสาร เขาดูเหมือนเขาเชื่อฉันนะ หลังจากนั้นฉันพยายามสงบสติ แต่มีหนุ่มๆมาชวนฉันไปเล่นไพ่แก้ผ้า ซวยรอบสองแล้ว เล่นไปไม่กี่รอบ แพ้หมดทุกรอบ ฉันต้องถอดเสื้อคลุมออกเหลือแต่เสื้อข้างใต้ ฉันเลยเริ่มปฏิเสธ ฉันไม่อยากเล่นแล้ว ทุกคนหัวเราะเยาะฉันหมดเลย มีผู้หญิงคนนึงเอื้อมมาจับผ้าพัน ฉันพยายามหลบแต่ผ้ามันได้โผล่ออกมาจากเสื้อ ทุกคนต้องรู้แน่เลยว่าฉันกำลังปิดบังอะไรอยู่ ฉันทนไม่ไหวเลยรีบหนีกลับบ้านด้วยความอาย ฉันได้ยินทอมตะโกนเรียก แต่ฉันอับอายเกินที่จะกลับเข้าไป ฉันกลายเป็นตัวตลกต่อหน้าเพื่อนทอม พอถึงบ้านฉันร้องไห้หนักมาก มันพังอีกแล้ว ฉันชอบทอมมาก แต่ความสัมพันธ์ของเราสองคนคงจบแล้ว ฉันคงหาคู่เดทไปงานไม่ได้ หลังจากนั้นฉันก็ถอดผ้าพันแผลออก สบายตัวมาก แต่ผิวช้ำหมดเลย ฉันเดินออกไปที่ห้องนั่งเล่นแล้วเห็นแท็บเล็ตของแม่เปิดทิ้งไว้ ฉันเห็นเว็บ เอ บี ซี of Loyalty เปิดอยู่ ด้วยความสงสัยฉันเลยเข้าไปดูโปรไฟล์ เห็นว่าเป็นโปรไฟล์ที่โจเห็น และอีกแท็บมีโปรแกรม Photoshop เปิดทิ้งไว้ แม่ฉันเป็นต้นเหตุเหรอ อยู่ดีๆได้ยินเสียงกดกริ่งบ้าน ฉันไม่อยากไปเปิดประตูเลย ฉันยังช็อกกับสิ่งที่แม่ทำอยู่ แต่ฉันได้ยินเสียงตะโกนจากหน้าบ้านไม่หยุด ใครอะ ฉันเดินออกไปดู แล้วเห็นทอมยืนอยู่หน้าบ้าน ถือช่อกุหลาบ ทอมมาเช็คว่าฉันเป็นไรไป ฉันรีบปฏิเสธเขาไปแล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะฉันหน้าอกใหญ่ และนี่ไม่ใช่การแต่งตัวของฉัน ไม่ใช่คนที่ทอมได้ทำความรู้จัก ฉันปิดบังตัวที่แท้จริงของฉัน ทอมไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวอะไรกับรูปร่างของฉัน ทอมจับมือ แล้วบอกฉันว่า ฉันไม่สนใจรูปในโปรไฟล์เธอเลย ฉันแคร์ตัวเธอมากกว่า ตัวแท้ของเธอ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต ฉันมองทอมด้วยความดีใจ แล้วนึกว่าฉันกำลังฝันอยู่ ในขณะนั้นแม่ฉันเดินออกมา แม่ได้ยินทุกอย่าง และสารภาพว่าแม่เป็นคนตั้งโปรไฟล์นั้นเอง เมื่อประมาณหกเดือนก่อน แม่พูดว่าสมัยแกเป็นสาวๆ หนุ่มๆ จะมองแกแค่ภายนอกและไม่สนใจเลยว่าแกเป็นคนยังไง ฉันรู้สึกซึ้งใจและขอบคุณแม่ไป และรู้ว่าแม่หวังดีต่อฉันเสมอ แต่ต่อจากนี้ฉันจะตัดสินชีวิตฉันเอง หลังจากนั้นฉันจับมือทอมแล้วเดินออกมา สุดท้ายฉันก็หาคู่ไปงานพรอมได้แล้ว